สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ มาอีกคันค่ะ ลูกค้าอาจจะตกใจ โอ้โห ดูสติกเกอร์ไม่ลอก รถหมาแบบเปื้อนฝุ่นเลยจัดให้ค่ะ รถเพิ่งเข้าเลย มากันเลยยังไม่ได้ล้างให้ดูเลย ฝนจะตกแล้วให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ กับรถ Toyota Hilux Revo คันนี้เป็น Smart Cab รถยนต์เครื่อง 2.4 เป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ 2.4J กระจกไฟฟ้านะคะ เป็นปี 16.17 ค่ะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ มาแบบร้อนๆ ฝากระโปรงร้อนเลยค่ะ เพิ่งมาเลยค่ะ เลยลงคลิปให้ลูกค้า FC เราดูก่อนเลย ว่าแบบนี้ไม่ล้างเลยค่ะเซลเอ็มมาแบบให้ดูอย่างนี้เลย ยังไม่เก็บงานไม่ล้าง ให้ดูงานดิบแบบนี้เลย เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 161,753 กิโลเมตรค่ะ กุญแจนะคะ แบบนี้ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ 5 สปีดค่ะ ปี 16.17 นะคะ เบาะผ้าค่ะ ซักทำความสะอาดให้ลูกค้าก่อนค่ะ แต่ว่ารถเพิ่งเข้านะคะ ให้เห็นกันอย่างนี้ไปเลย รถของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่าค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลไม่มีกอไม้โครงสร้างเดิม ไม่น้ำท่วมไม่จมน้ำค่ะ ไม่มีสนิมค่ะ ไม่มีสนิมนะคะ รถจดตรงตามเล่มเรียบร้อยนะคะ มีโครงหลังคาเหล็กอย่างนี้ กล่องอลูมิเนียมเก็บของนี่ไปแบบนี้ไม่ถอดนะคะ โอ้เหล็กหนาๆเลย ลอกสติกเกอร์ให้ค่ะ เก็บงานชมยางกันหน่อย คันนี้เปลี่ยนแล้ว ยางสัปดาห์ที่ 50 ปี 2023 ค่ะ เครื่องดีเซลนะคะคันนี้ให้ลูกค้าดูเล่มกันนิดนึงว่า เอ๊ะรถยนต์รถมือเดียวไหมเนี่ย รถเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนี่นะคะ มือเดียว ปี 16.17 ค่ะ จัดไปวันนี้ราคา 264,000 บาทค่ะ 264,000 บาท ซื้อสดรวมแวตให้แล้วไม่มีบวกแวตเพิ่มค่ะ ราคานี้เลย ป้ายภาษีนะคะ จะหมดมีนาปี 68 ค่ะ ย้ำราคาค่ะ 264,000 บาท ชมรถได้นะคะ รถจอดอยู่ที่โกดังบางนาติดกับไบเทคบางนาตรงนี้เลย ลูกค้าชมรถได้เลยค่ะ เปิด 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เปิดทุกวันเซเอ็ม standby รอทุกวันค่ะ รบกวนลูกค้าแจ้งกันนัดหมายล่วงหน้านิดหนึ่งนะคะ ปรึกษากันได้ค่ะ ราคาพิเศษเลย 264,000 บาท วันนี้วันอาทิตย์ก็นอนดู YouTube สบายๆ เพลินๆ ค่ะ ไม่ซื้อไม่ว่ามาชมรถกันก่อนได้ หรือว่าเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ดูคลิปเซลเอ็มก็ดีใจแล้วค่ะ เราคอมเมนต์กันได้นะคะ แต่คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะคะ เราอยู่ในชุมชนคุณภาพกันค่ะ ติชมกันได้นะคะ ติได้แต่อย่าติแรงนะคะ ไปแล้วค่ะ วันนี้มาแล้วฝนเริ่มลงเม็ดแล้วเซเอ็มขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ